ราชวงศ์เนคอนเทียแต่ละราชวงศ์จะอยู่ใต้การปกครองของฟารอน3คน 3 คนนี้รวมกันจะถูกเรียกว่า Triarch ซึ่ง Triarch ก็คือกลุ่มคนที่มีอำนาจสูงสุดในเผ่า Necron นั่นเองครับส่วนฟารอนก็คือพวก Overlord นั่นแหละแต่ละราชวงศ์สูงสุดคือ Overlord คนรักแมวขอเรียกตาม Necron ว่าฟารอนไปเลยนะครับโดยฟารอนที่จะได้เข้าเป็น1ใน3ของสภา Triarch ก็ต้องเป็นฟารอนที่เก่งกาจกว่าฟารอนทั่วไปเท่านั้นส่วนผู้นำของ Triarch ก็คือ Silent King นั่นเองครับ ไม่งงจังวะอธิบายใหม่ Necron สูงสุดคือ Silent King 1ใน3ของสภา Triarch รองลงมาจาก Silent King ก็คือสมาชิก Triarch ที่เหลือ2คนรองลงมาอีกก็คือฟารอนผู้นำราชวงศ์ต่างๆแบบนี้ดีกว่าเนาะโดยสมาชิกสภา Triarch จะถูกคุ้มครองโดย Triarch Praetorian ซึ่ง Triarch Praetorian พวกนี้นอกจากจะมีหน้าที่อารักขาบุคคลสำคัญแล้วน้าผีถือคทาพวกนี้ยังทำหน้าที่เป็นตำรวจผสมกับตุลาการในคนคนเดียวเหมือนจัดเดทเลยครับเจอคนทำผิดกฎหมายปุ๊บแม่งพิพากษาต่อด้วยการลงโทษได้เลยและพวกนี้คือองค์กรอิสระไม่ขึ้นกับฟารอนคนไหนเจอฟารอนทำผิดกฎมนเทียนบานปุ๊บแม่งใส่กุญแจมือทันทีเป็น Inquisitor ของทางฝั่งน้าผีนั่นแหละครับแต่แค่ยกตัวอย่างนะมันไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้น จริงๆสภา Triarch นี่สืบทอดอำนาจกันทางสายเลือดครับแต่ด้วยความที่เผ่าเนคอนเทียเป็นเผ่าที่อายุสั้นทำให้สมาชิกของสภา Triarch เปลี่ยนมือสลับกันไปมาหลายราชวงศ์รวมถึงตำแหน่ง Silent King ด้วยจนกระทั่งในยุคที่ Szarekh แห่งราชวงศ์ซาเรกขานรับตำแหน่งเป็น Silent King จักรวรรดิเนคอนเทียก็ได้พบกับ C'tan แก๊งคอเซนเตอร์และพากันย้ายร่างเข้าหุ่นน้าผีเนโคเดมิสก่อนจะเข้าต่อสู้กับเทพผู้สร้าง Old Ones จนได้ครองจักรวาลในที่สุดและในคลิปนี้คนรักแมวจะมาเล่าถึง Silent King Szarekh ราชาโครงกระดูกผีอมตะแห่งเผ่า Necron ในจักรวาล Warhammer 40k ให้ฟังครับ กดติดตามกันก่อนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องคนดีคือคนรักแมวด้วยนะครับกด pause เพื่อสแกนหรือโอนตรงเพื่อสนับสนุนไม่ทันยังไงใต้ description มีขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนคนดีคือคนรักแมวนะครับ คนรักแมวขอใช้รูปนะผีไปเลยนะครับมันหารูปไม่ได้จริงๆร่างเนื้อเนี่ยย้อนกลับไปหลังสงคราม War in Heaven ครั้งที่1ฝั่งเนคอนเทียพ่ายแพ้และถูกกักบริเวณให้อยู่ภายใน homeworld ตัวเองตอนที่ C'tan มาเข้าเฝ้า Silent King Szarekh C'tan ตัวนี้มีชื่อว่าเมฟีแรนหรือ Deceiver อันนี้คนรักแมวเคยทำคลิปแยกไว้เมื่อนานมาแล้วชื่อคลิป Warhammer 40k C'tan พระเจ้าแห่งโลกกายภาพสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่ยังไม่ได้ดูคนรักแมวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ C'tan Deceiver เล่าให้ Silent King Szarekh ฟังว่า สมัยก่อนเมื่อนานมาแล้ว C'tan กับ Old One เคยสู้กันมาก่อน และพอฝั่ง C'tan แพ้ Old One มันก็บอกว่าวันหลังถ้ามันเจอ C'tan อีก มันจะลากคอมากระทืบ เจอปุ๊บกระทืบปั๊บไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ตามทำให้ฝั่ง C'tan ต้องหลบซ่อนตัวจากการตามบูลลี่ของ Old One รอคอยว่าสักวันจะมีคนมาร่วมมือกัน เพื่อโค่นเทพคางคกชาติชั่วตัวนี้ พร้อมกับเสนอว่าเพื่อแลกกับการเป็นพันธมิตรกับ C'tan Silent King Szarekh อยากได้อะไร C'tan ก็จะหามาให้ Silent King Szarekh ก็บอกกูอยากได้ชีวิตอมตะ ทันทีที่ C'tan Deceiver บอกว่าสามารถทำได้ แถมไม่ใช่อมตะธรรมดาด้วย เป็นอมตะแบบดิจิตอลผ่านระบบบล็อกเชนที่ทันสมัย พวกราชวงศ์ต่างๆ ที่เคยกระด้างกระเดื่องก็กลับมาสวามิภักดิ์ลงทะเบียนแอปเพื่อรับความเป็นอมตะกันทุกคน มีเพียงโหรหลวงประจำราชสำนัก orikan คนเดียวเท่านั้น ที่บอกบล็อกเชนพ่อง C'tan เชื่อถือไม่ได้ไอสัตว์ชักแม่น้ำทั้งห้ามันต้องมีอะไรอยู่เบื้องหลังแน่ๆเผลอๆพวกเราต้องใช้หนี้อมตะดิจิตอลของมันกี่ชั่วโคตรก็ไม่รู้ แถมพอจับยามสามตาดูแล้ว orikan ก็พบว่าแม้การจับมือกับ C'tan จะทำให้จักรวรรดิเนคอนเทียยิ่งใหญ่กว่าที่เคยเป็นมา แต่ข้อเสียของมันคือการทำลายจิตวิญญาณของชาวเนคอนเทียไปด้วย ซึ่ง orikan มองว่าได้ไม่คุ้มเสีย และแสดงออกว่าคัดค้านแบบสุดตัว แต่ Silent King ไม่คิดอย่างนั้นครับ เพื่อความอมตะที่ตามหามาชั่วชีวิต รวมถึงพลังที่จะได้ไว้ใช้กระทืบ Old One แก้แค้น ก็ทำให้ Silent King ตอบตกลง ส่วนโหร orikan ที่หัวเด็ดตีนขาดยังไงก็จะไม่เอาความอมตะแบบดิจิตอล Silent King Szarekh ก็สั่งให้ล่ามโซ่ตรวน บังคับให้เข้าเครื่องย้ายร่าง ซึ่งกว่าจะตระหนักได้ว่าสิ่งที่ orikan พูดเป็นเรื่องจริง ชาวเนคอนเทียทั้งเผ่าก็ถูก C'tan แดกไปแล้วเรียบร้อย และพอจัดการกับ Old One สำเร็จในช่วงที่ C'tan กำลังอ่อนแรงจากสงครามที่เพิ่งจบไป Silent King Szarekh ในร่างน้าผีเนโคเดมิส ก็นำเผ่า Necron ใช้อาวุธมหาปลัยที่ C'tan เคยมอบให้แว้งมาจัดการกับเหล่า C'tan แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ก่อนจะจับ C'tan แต่ละตัวแยกชิ้นส่วน และเอาแต่ละชิ้นส่วนผนึกไว้ตามที่ต่างๆ ทั่วจักรวาล แต่เมื่อทุกอย่างจบลง Silent King Szarekh ก็พบว่าอดีตข้ารับใช้ของ Old One พวกเอลดาที่เคยแตกกระเจิงไปในตอนจบของ War in Heaven ครั้งที่ 2 กำลังจะผงาดเรืองอำนาจขึ้นมาใหม่ แต่ด้วยธรรมชาติของเผ่าไบโพล่าพวกนี้ ต่อให้มันครองจักรวาลไม่นานเดี๋ยวแม่งก็คงจะล่มสลายด้วยตัวเองอยู่ดี ซึ่งอันนี้โหรหลวง orikan ที่กลายเป็นน้าผีไปแล้วก็ทำนายไว้แบบนี้เหมือนกัน และเผ่า Necron จะเตรียมรับมือกับเอลดาที่กำลังรุ่งเรืองให้เหนื่อยทำไม สู้ให้มันครองจักรวาลไปเลย แล้วรอให้มันล่มสลายไปเองค่อยกลับมายึดคืนก็ยังไม่สาย ยังไงยังไง Necron ก็เป็นอมตะอยู่แล้ว แล้ว Silent King Szarekh ก็สั่งให้ Necron ทุกราชวงศ์สร้าง Tomb World ใต้ดินในดาว Homeworld ของตัวเอง และเข้าไปหลับจำศีลอยู่ข้างในจนกว่าเอลดาที่ปกครองจักรวาลจะแพ้ภัยตัวเอง และเมื่อถึงเวลานั้นเผ่า Necron ก็จะตื่นขึ้นมาทวงคืนจักรวาล ส่วนตัว Silent King Szarekh กับข้าราชบริพารจำนวนหนึ่งก็นั่งยาน Tomb Ship ขนาดใหญ่ออกพเนจรไปในอวกาศ คอยปกป้อง Tomb World ต่างๆ ที่กำลังหลับไหล เพื่อเตรียมการสำหรับการตื่นอันยิ่งใหญ่ในอนาคต รวมถึงตามหาเผ่าพันธุ์ที่เหมาะสมในการเปลี่ยนร่างย้ายความทรงจำของเผ่า Necron ให้กลับมามีร่างเนื้ออีกครั้ง ว่ากันว่า 60 ล้านปีต่อมา ระหว่างทางในการตระเวนทัวร์ของ Silent King Szarekh ทีมงานของ Silent King Szarekh เคยพบกับ Primarch Sanguinius รวมถึงหนึ่งในเผ่าพันธุ์ที่อันตรายที่สุดในจักรวาล ซึ่งนั่นก็คือ Tyranid ต่อไปคนรักแมวจะเรียกว่า Tyranid นะครับ จะได้เหมือนชาวบ้านชาวช่อง ไม่รู้ Silent King Szarekh เจอ Tyranid ที่ไหนเมื่อไหร่ แต่เมื่อรู้ว่าไอ้ Tyranid แม่งแดกทุกสิ่งทุกอย่าง และถ้ามันแดกจนหมดไม่เหลือ ร่างเนื้อที่ Silent King Szarekh ตามหาก็จะไม่มีเช่นกันทำให้ในปีที่ 774 ในสหัสวรรษที่ 41 Silent King Szarekh และทีมงานก็ต้องกลับมาในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกอีกครั้ง เพื่อหาทางหยุดยั้งอันตรายจากเผ่า Tyranid ที่กำลังตระเวนแดกอยู่ทั่วจักรวาล และปีที่ 955 ในสหัสวรรษที่ 41 ทีมงานของ Silent King Szarekh ก็ได้ปะทะกับ Blood Angel Space Marine Chapter Company ที่ 3 นำโดยหัวหน้าดันเต้ลูอิสดันเต้สงครามรอบนี้สู้กันบนดาวที่มีชื่อว่าเกเฮนนาไม่รู้อยู่ segment ไหนนะครับ แต่ตีกันยังไม่ถึง 1 เดือน กองทัพ Tyranid แม่งก็เข้ามาเสือก จน Necron กับมนุษย์ต้องร่วมมือกันเพื่อขับไล่ สรุปสงครามครั้งนี้ Tyranid โดนรุมจนแพ้ ส่วนมนุษย์กับ Necron ก็แยกย้าย ซึ่งการปรากฏตัวทุกครั้งของ Silent King Szarekh Silent King Szarekh จะมาพร้อมกับโล่เนโคเดมิสที่เรียกว่า Triarchial Menhir โดยโล่อันนี้มันสามารถดูดซับการโจมตีของฝ่ายตรงข้าม และปล่อยพลังงานที่ซับมาออกไปเพื่อโจมตีได้ โดยตัวของ Silent King Szarekh จะนั่งอยู่บนบัลลังก์ที่เรียกว่าไดโดมิเนียน ซึ่งไอ้ไดโดมิเนียนเนี่ยก็มีหิน Blackstone ประดับอยู่ทำให้สามารถปิดกั้นพลังงานจาก warp ได้ รวมถึงสามารถเป็น Domain Gate ของ Webway ก็ได้ Domain Gate คือประตูไปที่ไหนก็ได้ฉบับ Webway นั่นแหละครับ ประตู Webway ของเอลดานี่มันล็อกการเชื่อมต่อนะ แบบประตูบานนี้สามารถเปิดไปได้ที่นี่เท่านั้น บางทีการเดินทางผ่าน Webway ของเอลดานี่ก็ต้องเปิดประตู 3-4 ต่อ เหมือนตอนที่ Primarch วอลแคนใช้ประตู Webway เพื่อกลับเทอร่าในช่วงยุคฮอรัสเฮเลซี่นั่นแหละครับ แต่บัลลังก์ไดโดมิเนียนของ Silent King เปิดไปประตูไหนก็ได้ เพราะเป็น Domain Gate แถมในตัว Silent King ก็พกเศษ C'tan อยู่ชิ้นหนึ่งที่ชื่อว่า The Burning Out เป็นชิ้นส่วนของ C'tan ตัวที่ชื่อว่าเนียดาเซตราไอ้ตัวนี้นี่แหละครับที่พา Necron ตะลุยจนไปถึง Domain Gate Webway ของ Old Ones ว่ากันว่าในสงครามปิดฉาก C'tan ไอ้ C'tan เนียดาเซตราถูก Silent King Szarekh ใช้หอกแทงจนมันแตกเป็นเสี่ยงๆซึ่งความสามารถของเศษ C'tan The Burning Out ก็คือไฟประไลกัลป์ครับโดย Silent King Szarekh จะใช้ The Burning Out ร่วมกับคทา Scepter of the Eternal Glory ที่ถืออยู่ในมือ นึกภาพแบบใช้ไฟของเศษ C'tan เป็นลูกปืน ส่วนตัวคทาก็ใช้ยิงนั่นแหละครับ